ไม่ใช่คะทำไมหนูแบบขายของแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอะคะมันติดอะไรอะคะ
หนูปากเสีย หนูขายอะไร หนูลมไม่ดีเลยเวลาขายอะรู้สึกไหม
เป็น
เวลาใครเขาเลือก
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ใครเขาเลือกใครเขาอะไรเงี้ยรำคาญ หน้าธรรมดาหน้าก็ไม่สวยอยู่แล้ว พอขายของหน้าไม่สวยหนักขึ้นไปอีก
แล้วมันมีอะไรมาแบบขัดขัดหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนที่ขายอยู่อะมันเหมือนมีอะไรมาขัดขัดอะแต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
ไม่ใช่ลมหนูไม่ดี ถ้าเราขายของอะไรเราสวดมนต์สมาทานศีลห้าแล้วเราอธิษฐาน ขอให้ของที่เราขายเป็นทิพย์ ขอให้ของที่เราขายเราจะขายอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมสมาทานศีลห้าโยมสมาทานศีลห้าแล้วอธิษฐาน ของที่เราขายขอให้เป็นทิพย์ใครเห็นก็ให้มาจับมาซื้อเอาไป ขอให้เป็นทิพย์ แล้วสวดมนต์ไว้ในใจ อิติปิโสภควาก็ได้
อืม
แต่มนต์ที่คนเมตตามากๆเลยนะคะบทที่คนเมตตามากๆเลยคืออิติสุขโต
ติดต่อ
ที่โยมเห็นไหมไม่ใช่เดินไปไหนใครเขาไล่ตะคุบเอาตังใส่มือเนี่ยอิติสุขโต ถ้าโยมยืนยืนอยู่อ่ะถ้าโยมยืนยืนอยู่ไม่รู้ไม่ชี้แล้วคนมารวบโยมมาโยมตกใจไหม ตกใจไหม แต่ไม่ชีไม่ตกใจเพราะโดนรวบทุกวัน
ตอนเนี้ยหนูเอาร้านให้คนคนอื่นเขาเช่าไปแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่า
เดี๋ยวทำอะไรอีกก็มีเคล็ดลับนี่แหละ สมาทานศีลห้า แต่ที่แม่ชีทำอยู่ตลอดเวลานะ แม่ชีมีโอกาสที่จะได้นั่งพูดหรือว่านั่งสมาธิแม่ชีจะสมาทานศีลห้าตลอด แม่ชีสมาทานศีลห้าตลอดแม่ชีรักษาศีลแปดเต็มบริบูรณ์ไม่เคยบกพร่องเลยนะ5 ปี หลังจาก5 ปีนั้น ตอนที่ปีที่4มาแม่ชีภาวนา ไม่ใช่ปีที่4ปีที่2แม่ชีภาวนา ภาวนาว่าแม่ชีจะไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วอยู่ๆจากที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วแม่ชีทำงานมวลกระดูกแม่ชีเหลือแค่16หมอบอกต้องทานเนี่ยอาหารให้ครบ5 หมู่แล้วต้องกินทุกมื้อถ้าคิดว่า จะ ทำงานเพื่อ ประชาชน ต้องกินทุกมื้อไม่ใช่กินข้าว3 มื้อ นอนที่นอนสูงใหญ่อาบน้ำเอาสบู่ที่มีนมอาบ โยมก็มาถวายของเลิศทั้งนั้น ถวายของประเสริฐทั้งนั้นไม่ใช่ถวายพระถวายของเลิศ อะไรที่ไม่ดีไม่ถวายถวายแต่ของเลิศ พอถวายของเลิศคนเขาก็เอาของเลิศมาถวาย เขาถวายลิปสติกอะโยม ถวายลิปสติกถวาย ครีมอาบน้ำ ที่ใส่นมอ่ะ ขวดละ
ขัดผิว น้ำ
ขวดละ 3,000 ตั้งเรียงกันเป็นแถวเลยนะในห้องน้ำอ่ะ เดี๋ยวออกมาแจกโยม ใช้ไม่ได้แพ้
อืม
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยสบู่นี่ใช้ไม่ได้เลยหมดสิทธิ์ โดนเข้าไปนี่แป๊บเดียวละเหมือนกับลมพิษเลย ใช้ไม่ได้ ใช้ศีล ใช้สมาทานศีลห้าเอา มาอยู่นี่8 ปี หน้าขาวพออยู่วัดอิติ ขาวทุกวันศีลมันลอกทุกวัน สมาทานศีลห้ามันลอกทุกวันโยมลอกลอกถ้าคนที่มาปีแรกๆมาเจอแม่ชีจะบอกแม่ชีเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมนี่อยู่กันทุกวัน เปลี่ยนทุกวัน นะเปลี่ยนทุกวันสมาทานทั้งวันถ้ามีโอกาสนี่เป็นเรื่องบุญของโยมนะจะไปพูดเรื่องกรรมโยมโยมก็ไม่ได้เท่ากับที่โยมจะสมาทานศีลห้า ถ้าโยมสมาทานได้ทุกวัน สมาทานไปผิดข้อหนึ่งมันยังเหลือสิ่งที่เราสมาทานไว้ทุกวันอีกสะสมเป็นเหมือนกับสแตมป์อะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เป็นไมล์กิโลเลยอะ พอศีลรักษาเราแล้วเนี่ยไม่ว่าเป็นอะไรมันลอกทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น แล้วพอเราถวายของที่ปานีตคนเขาเอาของปานีตมาถวายที่นอนหลังละ 80,000อะ กระโดดลงไปนี่ไม่เห็นตัวแม่ชีเลยมันนิ่มมาก นอน <laughs> จมลงไปในที่นอนเลยอ่ะ นิ่มจัด